ครับก็เมื่อวานเราก็ได้ถึงที่พักแล้วครับแล้วก็ไปซ้อมมาแล้ว วันนี้ก็พักผ่อนแล้วก็ตื่นเช้าไปกินข้าว แล้วก็ขึ้นมาทำกาแฟกินครับ
จุดเริ่มต้นมาชงกาแฟนี่เป็นยังไง
ปกติผมก็กินกาแฟอยู่แล้วครับแล้วก็ผมรู้สึกว่า ทำกินเองดีกว่าแล้วก็ประหยัดด้วย
เราชอบกินกาแฟแบบไหนอะ
โอ้แต่ก่อนผมกินกาแฟดำไม่เป็นแล้วกินแต่กาแฟนมครับ
กินตะบูครับ
นี่ก็กินพวก น้ำผึ้งอะไรครับแบล็คน้ำผึ้งครับ
ดูแบบมืออาชีพนี่
นี่ก็เป็นช็อตกาแฟที่เราจะเอาไปผสมทำเมนูต่างๆครับ
ยอดจริง
นี่ครับ ลูกค้ามาครับ
ครับขอสักแก้วได้ไหมครับ แก้วเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ้อนสำหรับลุงวิทย์ฟรีแล้ว
อ๋อขอบคุณนะครับ
ไหนมีเมนูอะไรมั่งครับมาเสนอสิ
มีทุกเมนูครับผม
เบียวทำเมนูร้อนอย่างเดียวหรือว่าไง
ทำเย็นครับทำเย็นด้วยครับมีมีน้ำแข็งอยู่ครับ พี่เก่งกินแล้วครับ
เตรียม
คาราเมลลาเต้มีไหม
มีแต่วานิลาครับ
เอาวานิลา
นะครับ อันนี้เป็นอเมริกาโน่วานิลาเลยพี่สำหรับธรรมดาไม่ได้เอามา
ตื่นเต้น
อเมริกาโน่วานิลา
มันลองกิน
เฮ้ยอ้น work มาวะ
Work พี่
เฮ้ยเคยกินกันแล้ว
มันก็คล้ายๆมะนาวเลยพี่ไอ้คล้ายน้ำผึ้ง
เหรอ
น้ำผึ้ง
มะนาวอะมันก็เป็นกลิ่นวานิลา
แต่ไม่กินวานิลาใช่
จะกินวานิลาเฮ้ยงั้นผมเอาแบบอ่า คานาวาโร่แก้ว
ได้ครับ ขั้นตอนแรกล้างก่อนเลยครับ
ล้างก่อน ทำความสะอาดก่อน อันนี้ทำทำทำกาแฟอะไรเดี๋ยว
ดริปครับ
ดริป ดริปนี่มันต่างจากธรรมดาไง
มันเหมือนกาแฟ
เดียวอ่ะพี่
มันสะอาด
สะอาดกว่า
ต้องกรองเอาเหมือนเครื่องกรอง มันจะไม่มีเขาเรียกว่าผงกาแฟกากกาแฟลงไป
ใช้เวลานานกว่า
ใช่ ลำบากมันแต่เด็กแล้ว
แต่คนนิยมกินดิบเยอะ
อันนี้เป็นเมนูเมนูดริปนะครับ
ดริป
กาแฟดริปของวิสรุตอ่าใช้ความน่าจะเป็นก็คือปกติใช้กี่กรัม
สิบแปดครับ
สิบแปดกรัมเนี่ยเม็ดกาแฟของ
ปวดมือครับ
มือ น้ำไม่ต้องดึง แล้วก็แกะออกมา
ได้เมล็ดกาแฟ
แต่เขาไม่นั่นเครื่อง
ที่เราบดครับแล้วก็
เสีย
ใส่ใน ตอนที่เราจะกด ครับ แล้วเราก็แทมมัน
เสร็จแล้วก็ใส่แท่น อันนี้เป็นเมนู
อเมริกาโน่
เอ้
วานิลาครับ
วานิลา กระบู แค่คิด อันนี้ก็ได้เป็นกาแฟ
เป็นช็อตกาแฟครับ เราไปปรุงต่อว่าเราจะกินอะไร
ต้องผสมน้ำ
อันนี้อเมริกาโน่ง่ายๆครับผสมน้ำเปล่า
เอาหวานเลยใส่
พี่เก่งเอาหวานน้อยหวานปกติ
ไม่หวานเลยครับ
ไม่หวานเลย
ครับ เอาแค่ใส่แต่ตัวไซรัปพอครับ
ใส่หลับมันก็
ใส่ไซรัปมันก็หวานเลย
แบบแบบพี่อ้นนะครับ
ครับ
ลูกค้าเร่งอย่างเงี้ยมันคนคนมารอแถวเยอะอย่างเงี้ย
ลูกค้าแบบนี้ไม่แน่ใจก็สาดกาแฟใส่ไปก่อน
นี่ครับกาแฟที่เสร็จแล้วของกองหน้า True Bangkok United ครับ